พลังสมาธิก็คือพลังจิต ซึ่งแผ่ออกมาในรูปลักษณะต่างๆกัน ส่วนมากจะเกิดเป็นรูปในลักษณะเป็นแสงสว่าง ยิ่งสว่างมากยิ่งแสดงว่าสมาธิฌานของท่านนั้นแก่กล้ามาก ส่วนการเปล่งรัศมีออกเป็นวงๆหรือเกิดสีสันสวยงามนั้น เกิดด้วยองคุณที่ฝึกมาเช่น ฝึกมาในทางเมตตา ก็จะเปล่งแสงสีนวล จนกระทั่งสีขาวสะอาดบริสุทธิ์เป็นต้น รูปทิพย์ซึ่งเป็นรูปที่เกิดขึ้นในโลกทิพย์ หรือเรียกว่าโลกวิญญาณ ล้วนเป็นไปตามอำนาจจิตที่สามารถอธิษฐานได้ตามกุศลบารมี ที่สร้างสมมาแต่ครั้งในอดีต ท่านใดมีอำนาจจิตบารมี แข็งแกร่งแน่วแน่ ก็จะสามารถอธิษฐานสร้างสิ่งต่างๆให้ผู้อื่นพบเห็นจริง ตามที่ตนสร้างภาพและเหตุการณ์นั้นขึ้นมาในภาวะขณะนั้น จึงยากแก่การตัดสินว่าถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่ นอกเสียจากท่านผู้ฝึกถอดจิตจะมีอำนาจบารมีสูงส่งกว่าที่อธิษฐานก่อน ท่านจึงสามารถอธิษฐานบารมีของท่าน เปล่งเป็นบารมีรัศมี เป็นลำแสงออกกึ่งกลางระหว่างคิ้วของกายทิพย์ แหวกแทรกเข้าไปในภาพที่เห็นนั้น ท่านจึงสามารถเห็นความจริงในภาวะนั้นอย่างแน่นอน อำนาจบารมีนี้ก่อเกิดด้วยกำลังสมาธิที่เรียกว่าองค์ฌาน กำลังปัญญาจากองค์วิมุตติจิต ของการเจริญวิปัสสนา พร้อมทั้งกุศลจิตความดีที่ได้สร้างสรรค์มา รูปที่เห็นรูปนั้นจะใหญ่หรือเล็กได้ตามจิตอธิษฐาน หรือว่าจะให้รูปนั้นหายวับไปกับตาก็ได้ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงแผ่วเบาโดยไม่ต้องตะโกนพูด แต่เสียงนั้นพูดออกไปด้วยความรู้สึกที่ฟังแล้ว สื่อความหมายรู้ได้ด้วยจิต การถอดจิตจากจุดเสียวตึงกึ่งกลางระหว่างคิ้ว การถอดจิตวิธีนี้เป็นการรวมจิตใจ ความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดเข้าไปไว้ที่จุดเสียวตึง กึ่งกลางระหว่างคิ้ว แล้วถูกผลักดันออกไปด้วยความรู้สึก มีลักษณะเฉพาะตัวของการถอดจิตนี้ คือเมื่อกายทิพย์จิตวิญญาณถอดออกไปแล้ว ต้องถอดออกไปด้วยความรู้สึกตัวที่สมบูรณ์ เห็นกายทิพย์มีรูปร่างหน้าตาเหมือนเราที่ถูกผลักออกจากกายเนื้อ แล้วกายเนื้อก็จะดับความรู้สึกตัวลง กายทิพย์จิตวิญญาณออกไปสู่ในสภาพแวดล้อม เป็นความจริงที่ตัวเองได้เข้าไปคลุกคลี ร่วมวงอยู่ในสภาพเหตุการณ์นั้นอย่างสมบูรณ์ รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือ การถอดจิตด้วยการปรับจิต จากดวงแก้วเป็นรูปกายทิพย์ การถอดจิตวิธีนี้เป็นการตั้งนิมิตวงกลม ฝึกจนเพ่งให้สว่าง และสามารถหดหรือขยายได้ดังใจปรารถนา แล้วก็ค่อยๆบีบรัดดวงแก้ว ปั้นเป็นรูปคนขึ้นมา เมื่อถอดจิตด้วยวิธีนี้ได้แล้ว เป็นการเอาจิตไปตั้งไว้นอกกาย เหมือนเราเข้าไปดูภาพยนตร์ และกายเนื้อเรายังมีความรู้สึก และลึกรู้อยู่ พร้อมสมบูรณ์ สิ่งที่เราไปพบเห็น เหมือนกับเราเอาจอภาพยนตร์นั้นมาติดตั้งอยู่หน้าเรา และเห็นตัวเราอยู่ในจอ เล่นไปตามบทที่เราต้องการ วิธีฝึกถอดจิตที่หนึ่งนี้สมบูรณ์กว่าวิธีที่สอง การฝึกถอดจิตจากจุดเสียวตึงระหว่างคิ้ว ขณะฝึกนั้นไม่ต้องใฝ่หานิมิตดวงวงกลมสีขาว คงเพ่งไปที่จุดเสียวตึงเพียงจุดเดียว ก็ถอดจิตได้แล้ว แต่ต้องผ่านการฝึกฝน เมื่อเราฝึกการถอดจิตออกไปได้สมบูรณ์ เราก็หันมาฝึกกรรมฐานด้วยการเพ่งแสงสว่าง ให้เกิดมากๆ เป็นการเชิดชูดวงจิตให้แช่มชื่นรื่นเริง ขึ้นด้วยอำนาจศรัทธา เลื่อมใสจากการพบความสุข อันเกิดแต่ความสงบในการ ฝึกเพ่งแสงสว่าง การฝึกเพ่งแสงสว่างนั้นตามหลักการแล้ว ถ้าเป็นกลางวันก็ให้ถือเอานิมิตจากดวงอาทิตย์ที่ขึ้นสว่างจ้า จัดแล้วมองไปจะเห็นเป็นดวงสีขาวสว่างจ้า เปล่งแสงเจิดจ้าจัดมาก เมื่อมองแล้วให้จำไว้ เป็นความทรงจำประทับจิตไว้ การเพ่งมองดวงอาทิตย์นี้ต้องเพ่งไม่เกินครั้งละหนึ่งนาที และเพ่งได้วันละครั้งเท่านั้น เพราะถ้าเพ่งดวงอาทิตย์โดยตรงอย่างนี้มากเกินไป จะทำให้ตาอักเสบ เมื่อมองแสงสว่างที่ลอดผ่านช่องฝา ช่องสำหรับไขดาน ช่องหน้าต่างหรือแสงที่ส่งรอดระหว่างกิ่งไม้ ของต้นไม้ที่มีใบหนาทึบ ถ้าเป็นกลางคืนให้ถือเอานิมิตจากดวงจันทร์ในวันที่เต็มดวงกลมสมบูรณ์ เมื่อมองแล้วจำไว้เป็นความทรงจำประทับจิตใจไว้ เป็นนิมิตในดวงจิตต่อไป หรืออาจจะใช้ไฟฉายซึ่งใส่ถ่านไฟ ส่องแสงออกมาเป็นดวง ฉายไปที่ฝาหรือกระดานให้เป็นดวง ถ้าหาไฟฉายไม่ได้ก็ให้จุดตะเกียงหรือเทียนไขไว้ หรือกระป๋องปิดฝาให้แสงขึ้นข้างบน โดยเจาะข้างปิ๊บหรือกระป๋องให้เป็นรูกลม ให้แสงสว่างส่องออกไปที่ฝาหรือกระดานสร้างเป็นนิมิตแสงสว่าง เมื่อจัดหาสร้างนิมิตแสงสว่างได้แล้ว ให้มองจนสามารถถือเอานิมิตติดตา จำได้แม่นแล้วอย่างสนิท ก็ให้หลับตานั่งภาวนาในใจว่า แสงสว่างอย่างเบาๆ จนจิตค่อยๆดิ่งลงในคำภาวนา เป็นการสงบเบื้องต้น ขณะที่ใจภาวนาอยู่นั้น ก็ยังคงเห็นนิมิตปรากฏอยู่เฉพาะหน้า สักครู่หนึ่ง เมื่อจิตสงบ คำภาวนาหายไป ก็จูงใจให้เข้าไปเพ่งพินิจ ผูกอยู่กับดวงนิมิตแสงสว่างมากขึ้น เมื่อนิมิตจางหายไป ให้นึกเหนี่ยวนิมิตให้เกิดขึ้นมาให้ได้ ถ้านึกแล้วไม่ปรากฏนิมิตแล้ว ก็ให้ลืมตาเพ่งที่นิมิตแสงสว่างนั้นใหม่ โดยขณะที่เพ่งมองนั้น ต้องจับเพียงแค่แสงสว่างเท่านั้น ไม่ต้องจับสิ่งอื่นใดที่อยู่รอบๆ อันจะทำให้นิมิตไม่แจ่มชัด เรียกว่ากสิณโทษ ฝึกสลับเช่นนี้อยู่เสมอ จนหลับตา นึกเหนี่ยวนำนิมิตขึ้นมา อยากจะเห็นก็ได้เห็นทันที ฝึกจนชำนาญลืมตา ก็เห็น ยิ่งชำนาญแก่กล้ามากขึ้น ลืมตาเห็นนิมิตได้ แม้ในกลางวันและกลางคืน จนอารมณ์สงบ ผูกกับนิมิต แสงสว่างนั้นขั้นนี้เรียกว่าได้ อุคหนิมิต ในการฝึกอุคหนิมิตนี้ เป็นส่วนของการฝึกกรรมฐาน สี่สิบ วิธี และวิธีหนึ่งที่ได้พูดอยู่นี้ เป็นวิธีการฝึกเพ่งนิมิต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากสิณนั่นเอง เมื่อเราฝึกเพ่งกสิณแสงสว่าง จนได้อยู่ในระดับอุคหนิมิตแล้ว จะเริ่มต้นเข้าฝึกใหม่ทุกครั้ง เราก็กำหนดให้นิมิตแสงนั้นให้ปรากฏเกิดขึ้น แล้วพยายามย้อนนึกถึงแสงสว่างให้มากขึ้น จากความทรงจำในอดีตที่ได้เคยเพ่งมองดูแสงดวงจันทร์ แสงดวงอาทิตย์ให้เกิดแก่นิมิตที่ตั้งขึ้นเฉพาะหน้าขณะนั้น ก็จะเกิดนิมิตที่ค่อยๆมีแสงสว่างขึ้นทุกที เราก็ต้องพยายามปรับจิตใจให้สงบ มองดูแสงที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะสั่นไหววูบวูบวาบให้สม่ำเสมอเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่ราบเรียบ เมื่อเพ่งพิจารณามองมากขึ้น นิมิตแสงสว่างก็จะเจริญขึ้นในระดับปฏิภาคนิมิต สามารถขยายให้ใหญ่หรือย่อให้เล็กลง โดยไม่ผิดส่วน และสามารถผลักไปให้ไกลดึงเข้ามาได้ใกล้ และให้สูงหรือต่ำลงดังใจนึกปรารถนาได้ ปฏิภาคนิมิตก็จะปรากฏเป็นก้อนแสงหนาทึบ คล้ายดวงแก้วที่สว่าง แต่ยังไม่ใสมากนักดังดวงจันทร์ ต่อเมื่อได้เพ่งพิจารณามองดวงแก้วนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ดวงแก้วนั้นจะสุกใสเยื่องดวงอาทิตย์เที่ยงวัน ซึ่งจำติดตาเห็นได้ทุกเมื่อ ด้วยจิตใจที่ปรารถนาอยากจะเห็นก็ได้เห็น จัดอยู่ในระดับรูปปฐมฌาน ดวงแก้วนี้จะต้องบริสุทธิ์ ดีกว่าปฏิภาคนิมิตหนึ่งร้อยเท่า หนึ่งพัน เท่าที่ไม่มีสี สันฐาน เพื่อความมั่นคงในรูปฌานนี้ ต้องหมั่นเจริญทบทวนฝึกนิมิต เข้าไปสู่รูปฌานที่ยังไม่คล่องแคล่วให้คล่องแคล่ว ด้วยความเพียรพยายามอย่างสม่ำเสมอ จนเกิดความชำนาญในการนึกหน่วงในนิมิตตั้งอยู่นานที่สุดดังที่ใจต้องการ ชำนาญในการเข้าฌาน ชำนาญในการคงอยู่ ชำนาญในการออก ชำนาญในการพิจารณาทบทวน ด้วยวิธีการฝึกอย่างสม่ำเสมอ จึงเกิดเป็นพละกำลัง จากอำนาจสมาธิเข้าไปเพ่งอารมณ์ เผากิเลสที่เป็นข้าศึกของจิตใจ ซึ่งโดยปกติเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี เข้ามาขัดขวางจิต ทำให้จิตใจไม่สงบ เป็นสภาพที่กิเลส กลุ่มลุมใจ ทำให้ใจคิดพล่านหดหู่ การเจริญสมาธินี้จึงเป็นอุบายแห่งการสงบใจด้วยกุศลที่เกิดแต่ครั้งก่อนๆที่ได้บำเพ็ญฝึกจิตมาจึงเป็นเหตุปัจจัยสนับสนุนให้ปัจจุบันนี้เกิดกุศลยิ่งยิ่งขึ้น ส่งผลยังจิตให้สงบสงัด สลัดหลุดจากกิเลสกามสุขและอกุศลกรรมทั้งปวง ตกล่วงหล่นไปจากจิตชั่วขณะหนึ่ง ที่จิตยังสามารถประคององค์ฌานนั้นอยู่ จิตที่เกิดความวิเวกสันโดษอยู่เหนือรูปนามอยู่เหนือสังขารอยู่เหนือจิตใจ อยู่เหนือวิญญาณอยู่เหนือสภาวะสิ่งแวดล้อม สภาพจิตสภาวะนั้นจึงเห็นนิมิตดังดวงแก้วกลมที่มีแสงจ้าชัดใสแจ๋วเป็นดวงนิ่งวางอยู่ในอากาศตั้งเด่นอยู่เฉพาะหน้าเรา จิตจึงเสวยอารมณ์จากความสงบนั้นเกิดความปิติสุขอิ่มเอิบซาบซ่านเป็นน้ำทิพย์จากแดนสุขาวดีหล่อเลี้ยงเชิดชูดวงจิตให้แช่มชื่น คุณผู้ฟังท่านคะการเจริญสมาธิเพ่งแสงสว่างนี้เกิดขึ้นสงบได้ง่ายแต่นิสัยสันดานเดิมๆก็ยังคงมีอยู่ เมื่อจิตคลายจากการบริกรรมเพราะว่าสมถกรรมฐานนั้นเป็นเพียงอุบายสงบใจ เนื่องด้วยบริกรรมไม่เกี่ยวกับปัญญาเพราะการบริกรรมคือการเพ่งพินิจดูและนึกเอานิมิตหมายเป็นอารมณ์ซึ่งองคุณแห่งการปฏิบัติสมาธินี้ยังจัดอยู่ในโลกิยฌานที่เกิดแล้วเสื่อมได้ ไม่เหมือนกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นอุบายเรืองปัญญาที่สามารถจำแนกรูปนามจนแตกฉานรอบรู้กองกิเลสทั้งหลายอย่างแท้จริงจิตจึงสามารถลดละปล่อยวางจากการยึดมั่นถือมั่นในโลภโกรธหลงเป็นปัญญาที่เกิดแล้วไม่เสื่อมถอยสูญหายได้ง่าย พอเราทิ้งการฝึกเพียงวันสองวันหรือทิ้งขาดในช่วงตอนที่มีงานที่ต้องกระทำต่อเนื่องหลายๆวัน ดังนั้นเมื่อเราเข้าฝึกเพ่งแสงสว่างอีกครั้งจึงต้องมีการเริ่มต้นใหม่ เราจะตั้งสมมุติฐานเป็นดวงแสงสว่างเกิดขึ้นซึ่งทำได้ยาก นิมิตที่เห็นนั้นจะเห็นแสงสว่างออกสีแดงเรือๆคล้ายน้ำล้างเนื้อซ้อนกันหลายๆชั้นแล้วต้องปรับจิตให้สยบสงบมากขึ้นแล้วย้อนนึกถึงสัญญาความทรงจำที่เคยเพ่งแสงจันทร์แสงอาทิตย์ที่สว่างจ้าจัด นิมิตแสงสว่างที่เห็นสีแดงนั้นก็จะค่อยๆจางแล้วเป็นสีเงินแวววาวซ้อนกันอยู่ พอปรับจิตเพ่งมองเข้าที่นิมิตนั้นมากขึ้นทำใจให้สงบสบายปรับสีเงินนั้นให้ราบเรียบเสมอ ให้กลมและคมชัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วปรับสีแสงนั้นให้หดเข้าเป็นดวงแสงสว่างก็จะสว่างถึงขั้นขาวบริสุทธิ์กว่าแสงทุกชนิดที่เคยพบเห็นมา แล้วส่งจิตใจความนึกคิดเข้าไปที่จุดใจของกลางแสงสว่างในดวงแก้วนั้นคล้ายกับเราปรับเลนส์ภาพให้รวมเป็นจุดศูนย์กลาง เหมือนแว่นขยายอันใหญ่หรือกระจกเงารับแสงมาหลายๆจุด เมื่อจัดให้แสงเหล่านั้นรวมตัวเป็นจุดเดียวกันแสงนั้นก็จะสว่างและเกิดเป็นพลังงานอันแกร่กล้าถึงขั้นสามารถให้กำเนิดจุดไฟได้เช่นกัน แสงสว่างจะถูกสร้างโดยพลังสมาธิมากขึ้นมาเรื่อยๆ ด้วยสภาพจิตที่ฝึกการสร้างแสงสว่างมากๆ อยู่เช่นนี้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ฝึกด้วยการหลับตาให้เห็นดวงแก้วสว่างอยู่อย่างนั้น แล้วจึงมาสร้างแสงสว่างที่ลืมตาต่อไป ฝึกจนสามารถบังคับให้แสงสว่าง ขยายจากดวงแก้ว โตจนเต็มสว่างทั่วหน้าเรา และขยายต่อไปอีกคลุมไปทั้งตัวเรา ก็จะเห็นทั้งลืมตาและหลับตาว่าตัวเรานั้นโล่งโปร่งใสไปหมดทั้งตัว เพราะเราฝึกจนชำนาญที่มีความรู้สึกว่าแสงสว่างได้กลมกลืนผสมผสานกับตัวเราไปหมด จนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ว่า แสงไหนคือแสงสว่าง แสงไหนคือตัวเรา ก็จะทำให้จิตสว่างไสวเร็วและสวยดีมาก และเมื่อเราต้องการจะใช้แสงสว่างนั้น ให้เป็นประโยชน์ดังใจเราอธิษฐาน เราก็ตั้งจิตใจรวมเป็นหนึ่ง มองไปที่กึ่งกลาง ระหว่างคิ้ว ตั้งนิมิตดวงแก้วขึ้น นิมิตดวงแก้วก็จะลอยเด่นอยู่เฉพาะหน้า เราก็ส่งจิตใจความนึกคิดเข้าไปที่ดวงแก้วอย่างสบายๆ ต่อเนื่อง เป็นการรวมพลังอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นพลังที่ค่อยๆ เรียกรวบรวมมวลแสงสว่างทั้งปวง ที่แผ่ออกไปนั้นกลับเข้าสู่ดวงแก้วนั้นอีกครั้งหนึ่ง การฝึกเพ่งแสงสว่างนี้ ขับถีนมิทะ ความง่วงเหงาหาวนอนได้ และยามใดที่จิตตก หงุดหงิด มีแต่ความท้อแท้แล้ว นั่งหลับตาบริกรรมเห็นทั้งหน้า มีแต่ความมืดสนิท ก็ให้ย้อนนึกถึง กสิณ เพ่งแสงสว่างนี้จนเกิด แสงสว่างดังใจนึกปรารถนา เบิกความมืดไปได้ จิตก็จะโปร่งสว่าง พร้อมที่จะปฏิบัติจิตต่อไปได้ นักศึกษาที่มีโอกาสได้เจอเจอเทวดาประจำตัวค่ะ ท่านสวดมันตรา แล้วก็ดูกายดูจิตของท่านต่อไปเถอะนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจอนิมิตใดๆในระหว่างการฝึกจิตในคลิปนี้ ก็ขอให้เป็นไปในการเรียนรู้ เพราะว่าองค์ความรู้เหล่านี้ยังเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนค่ะ ที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้รู้จักนามกาย หรือว่ายังไม่เคยรู้จักเทวดาประจำตัว ดังนั้นเมื่อเรารู้จักเทวดาประจำตัวหรือญาณบารมีของเราแล้ว สวดมันตรา ดูกายดูจิต ดูกิริยาของจิต สิ่งไหนควรจะแก้ไขก็ภาวนาสู่การแก้ไข เป็นวิธีที่ลัดตัดตรงที่สุดแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ครูจะผลิตคลิปวิดีโอทุกท่านมีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ ฟังมาถึงคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียน โปรดใส่ตัวอักษรคำว่า วี เอ กันดีกว่าค่ะ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ